โรงเรียนวัดหนองโพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 372 หมู่ 10 ตำบลหนองสวง อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี โรงเรียนวัดหนองโพ เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล เปิดเป็นสถานศึกษาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 โดยท่านพระครูชินธรรมประกาศ หลวงพ่อธีระ เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน อาศัยศาลาการประเรียนวัดหนองโพเป็นสถานศึกษา ต่อมากระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้โรงเรียนตั้งชื่อให้แน่นอน จึงตั้งชื่อว่าโรงเรียนวัดหนองโพ ปัจจุบันโรงเรียนวัดหนองโพจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 260 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โรงเรียนวัดหนองโพ บริหารจัดการศึกษาโดย นายอานัทพิกุลแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองโพ โรงเรียนวัดหนองโพ บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้ชื่อของโรงเรียนมาเป็นโมเดลในการบริหารสถานศึกษา คือ วัดหนองโพสคูลโมเดล โครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร โรงเรียนวัดหนองโพ โครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ดำเนินการมามากกว่า 10 ปี โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ได้ร่วมกันในการมอบความรู้ให้กับนักเรียน เป็นนักอนุรักษ์ตัวน้อย ปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้ดำเนินการจัดโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี 2565 ขึ้น โดยได้ดำเนินการเปิดรับสมัครโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตให้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งโรงเรียนวัดหนองโพได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้ดำเนินการตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดกิจกรรม โครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรของจังหวัดสระบุรีขึ้น ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าจังหวัดสระบุรี โดยโรงเรียนวัดหนองโพได้ส่งนักเรียนแกนนำจำนวนทั้งสิ้น 6 คน พร้อมด้วยคุณครูแกนนำเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยหล่อหลอม ปลุกหัวใจแห่งนักอนุรักษ์ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดหนองโพ ในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ชุมชน ตลอดจนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า เติมเต็มหัวใจของทุกคนให้เต็มไปด้วยความรัก คือ รักชาติ รักศาสตร์ รักกษัตริย์ วิธีการดำเนินงาน หลังจากที่นักเรียนแกนนำเยาวชนรักพงไพรได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ตลอดจนคุณครูแกนนำได้ร่วมกันขับเคลื่อนในการดำเนินการในการต่อยอดและขยายผลโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดหนองโพ โดยโรงเรียนวัดหนองโพได้ดำเนินการตามกระบวนการเริ่มจากท่านผู้อำนวยการนายอานัทพิกุลแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองโพพร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนวัดหนองโพร่วมกับนักเรียนแกนนำคณะกรรมการนักเรียนได้ปรึกษาหารือในการจัดกิจกรรม One Day Camp กิจกรรมต่อยอดขยายผลโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรโรงเรียนวัดหนองโพโดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายคุณครูวิทยากรป่าไม้จากศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าสระบุรีคุณครูวิทยากรแกนนำจากโรงเรียนต่างๆได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ระบบนิเวศภายในโรงเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญวิธีการที่จะใช้สองมือและหนึ่งใจในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนกิจกรรมดูนกศึกษาโลกใบเล็กของโรงเรียนวัดหนองโพเกม coding แยกขยะวางแผนเกี่ยวกับการแยกขยะประเภทต่างๆการจัดการขยะในโรงเรียนและชุมชนการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำและที่สำคัญที่สุดคือการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานโดยการนำใบไม้ปริมาณมหาศาลที่มีอยู่ในโรงเรียนของเราไปทำเป็นปุ๋ย หลังจากกิจกรรมดังกล่าวนักเรียนและคณะครูได้ขับเคลื่อนการดำเนินการในการต่อยอดขยายผลโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมภายในโรงเรียนตามที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมโครงการของนักเรียนแกนนำตลอดจนความรู้ที่ได้จากการจัดกิจกรรมค่ายที่โรงเรียน กิจกรรมดินดีพืชดีวิถีพอเพียงนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบูรณาการในการรักษาระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สมดุลและได้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติโดยการนำใบไม้และเศษวัสดุต่างๆนำมาหมักปุ๋ยตามสูตรปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานในกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจากการดำเนินการในปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี โรงเรียนมีปุ๋ยหมักสำหรับบำรุง ดูแล รักษาต้นไม้ภายในโรงเรียน ตลอดจนพืชผักสวนครัว และยังได้บรรจุใส่ถุงให้นักเรียนนำไปใช้ที่บ้าน กิจกรรมทักษะชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ การจัดการขยะต่างๆภายในโรงเรียน ขยะประเภทต่างๆผ่านเกม วางแผนในการแยกขยะผ่านตารางบิงโก แยกขยะเนเจอร์เกม เกมเรียนรู้ธรรมชาติ กิจกรรมแปรรูปของดีโรงเรียนวัดหนองโพ คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่ โดยการนำผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่ มาแปรรูปเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่แก้ดับกระหาย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ การทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ โดยได้วางแผนตั้งแต่วิธีการดำเนินการต่างๆ เคล็ดลับในการทำจนไปถึงสุดท้ายปลายทาง นั่นก็คือการแยกขยะ กิจกรรมโลกใบเล็กและกิจกรรมขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า ตลอดจนสิ่งที่อยู่รอบๆตัวในเรื่องของระบบนิเวศภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของต้นไม้ นักเรียนได้แต่งคำขวัญเพื่อรณรงค์ให้ทุกคนในโรงเรียนรักษาสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น วันรำลึกสืบนาคเสถียร วันช้างไทย วันสิ่งแวดล้อมโลก วันดินโลก กิจกรรมเหล่านี้ได้ช่วยหล่อหลอมให้นักเรียนปลูกสามรักให้ประทับอยู่ในดวงใจ นั่นก็คือ รักชาติ หวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชาติไทยมาอย่างช้านาน รักษา เรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ประเพณีความเป็นมาเป็นไป วิถีชีวิตความเป็นอยู่ภายในชุมชนตลอดจนสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ใต้ร่มพระบารมีแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของไทย เจ้าฟ้านักอนุรักษ์ กรมสมเด็จพระเทพ ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนวัดหนองโพ นักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนในการทำปุ๋ยหมัก และมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำปุ๋ยหมักเองและได้ใช้เอง ปุ๋ยหมักที่นักเรียนและทางโรงเรียนทำขึ้นนั้น สามารถนำมาใช้ทดแทนปุ๋ยจากท้องตลาดได้จริง พืชผักที่ปลูกเป็นผักปลอดสารพิษ เมื่อผักโตขึ้นก็นำผักมาประกอบอาหาร แจกจ่ายให้กับนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ในเรื่องของปัญหาขยะ นักเรียนรู้จักวิธีการกำจัดขยะอย่างถูกต้อง และได้นำประโยชน์จากขยะเหล่านี้มาทำให้เป็นสิ่งมีค่า รวมถึงได้ร่วมกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ จากการที่โรงเรียนวัดหนองโพได้ขับเคลื่อนและดำเนินการกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งผลให้โรงเรียนวัดหนองโพได้ผ่านการคัดเลือกจากการนำนักเรียนแกนนำนำเสนอกิจกรรมต่างๆที่ได้ดำเนินการหลังจากการเข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนโดยนักเรียนแกนนำเยาวชนรักพงไพรของโรงเรียนวัดหนองโพได้เป็นตัวแทนรับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรระดับประเทศและได้เป็นผู้แทนในการถวายคู่มือและถวายรายงานต่อกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเราครอบครัวเยาวชนรักพงไพรโรงเรียนวัดหนองโพจะเทิดทูนสิ่งอันเป็นมหามงคลในโอกาสนี้ไว้ในจิตใจของพวกเราตลอดกาล ปัญหา อุปสรรค การดำเนินงานในการขยายผลต่อยอดกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรหากจะต้องดำเนินการให้ครบถ้วนตามหลักสูตรของกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรนั้นในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมมีความละเอียดค่อนข้างมากจึงต้องอาศัยคณะคุณครูภายในโรงเรียนบูรณาการความร่วมมือแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่ถูกต้องครบถ้วนตามกระบวนการแต่ในการดำเนินการนั้นมีความยากลำบากเนื่องด้วยความจำกัดในเรื่องของระยะเวลาภาระงานต่างๆดังนั้นในส่วนของการดำเนินการในการต่อยอดขยายผลของโรงเรียนวัดหนองโพจึงได้ปรับให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และบริบทของโรงเรียนและดำเนินการให้นักเรียนได้รับองค์ความรู้ถูกต้องครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกจากกิจกรรมต่อยอดขยายผลภายในโรงเรียนวัดหนองโพแล้ว โรงเรียนวัดหนองโพยังถือว่าได้ดำเนินกิจกรรมต่อยอดและขยายผลโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรภายใน1ปีการศึกษา ซึ่งพอที่จะเห็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมทั้งที่เกิดขึ้นแล้วและที่กำลังเกิดขึ้นจึงเป็นผลให้โรงเรียนวัดหนองโพได้นำวิธีการดำเนินการตลอดจนผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนำเสนอและขยายผลไปยังโรงเรียนต่างๆในสำนักงานเขตพื้นที่และยังมีการส่งเสริมให้คณะครูได้เข้ารับการอบรมและเป็นคณะทำงานของโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะขับเคลื่อนโครงการดีๆแบบนี้ต่อไป